สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนี่ย HAZEKY นะครับอ้าวโอเคนี่ครับตอนนี้เราก็มาอยู่เอ่อใน YouTube นี่ครับ <laughs> นะครับเอ่อนะครับก็ตามนะครับคำขอนี่ครับนะโปรโมทผมมั่งจัดไปครับ พวกคุณก็คงจะรู้นะครับ ว่าเขาก็ตั้งแปดร้อยสี่สิบแล้ว ผมก็เท่าไหร่สองร้อยห้านะโปรโมทก็โปรโมทครับอ้าวโอเคนะครับเมื่อเข้ามาเอ่อเออนะครับ มาโปรโมทช่องนะครับลืมลืมเออลืมเออเออลืมนะครับอ่าลืมพูดชื่อ channel นะครับ ก็ N'nat นะครับนะ N'nat TVTM นะครับอ่าโอเคนะครับอ่านถูกไม่รู้นะครับไม่รู้เราก็อ่านมั่วนะครับอ่าโอเคครับนะครับก็เข้ามาหน้า GitHub นะครับก็กดติดตามเลยครับอ่าจากนั้นครับก็กดกดเปิดนะครับ ตรงมุมขวาล่างนะครับอ่าเมื่อทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยมาดูวิดีโอกันดีกว่านะครับ มีอะไรให้ดูบ้างมาครับ มาปากช่องช่างอะไรเนี่ยช่างดีๆบทอะไรก็ไม่รู้เนี่ยว่าแจกตัวเกมไหมครับ ภาษาไทยนะครับอ่าไปโหลดเล่นกันได้เนี่ยอ่าลิงก์ดูอะไรเนี่ยอ๋อกัปตันเนี่ยกัปตันกับแบ็กแมนครับไม่ต้องห่วงครับ ไปดูแล้วนะครับจากลิงก์ลิงก์หนังกันรัวๆเนี่ยครับอะไรโอ้โหจับเอฟเฟกต์เนี่ยเฮนจุดทุยสุดเฟี้ยวเนี่ยครับอืมเราดูคลิปเขาดีกว่านะครับโอ้โหสิบล้อผ่านนะครับชนบทดีๆครับบรรยากาศมันช่างสดชื่นนะครับเห็นแล้วนี่ได้กลิ่นเลยครับได้กลิ่นได้กลิ่นของเครื่องยนต์ครับ <laughs> โอเคครับอ่านี่ครับก็อย่าลืมนะครับอ่านี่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 นะครับกด sub เขาแล้วนะครับไม่เข้ามาดูคลิปเขานะครับ นี่เลยครับตุ่มไลค์นะครับ ไม่ต้องกดครับกด dislike แม่งเลย โอ้พูดพูดเล่นครับ ไปกดถึกถึกใจครับ อ่าโอเคนี่ครับกดถูกใจนะครับ อย่าไปกดนะครับ dislike นะครับโอเคเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับอ่าโอเคครับ ก็มาคอมเมนต์หน่อย สดชื่นนะครับมาคอมเมนต์กันหน่อยครับผมนี่ได้กินเลยครับกินกินกินผมนี่ได้กินเลยครับ จากนั้นนะครับปั๊บปั๊บเออโอเค ผมนี่ได้กินเลยครับ จากนั้นใส่แว่นตาดำไปครับ เพราะว่าเราขายลอตเตอรี่นะครับ <laughs> โอเคครับไม่เกี่ยวนะครับอ่านี่ครับนะครับเมื่อเข้ามานะครับ ก็เออนี่ครับก็ตามตามที่ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ปก channel นี้ครับค่อนข้างที่จะสวยนี่ครับอ่านี่ครับไม่ต้องค่อนข้างที่สวยเลยครับ สวยกว่าของผมเยอะเนี่ยครับอ่าโอเคนี่ครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับแล้วก็เอื้อมไปนะครับกดตุ่ม subscribe ด้วยนะครับหรือว่ากดตุ่มติดตามเนี่ยเพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ